สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน บรรยากาศช่วงเช้าๆของวันนี้ อันนี้เป็นสภาพของ บ้านเราณปัจจุบัน อุ้ย นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย คือหมูนก <laughs> ตอนนี้ ทุ่งนาก็ ว่างเปล่าแล้วนะคะ เมื่อวันก่อนก็ ลูกหลานเขาก็เกี่ยวข้าวแล้ว เพราะว่าพายุจะมา เขาก็เลยรีบรีบเกี่ยวข้าว ออกให้มันทัน ก็พอดี เมื่อวานฝนตกตลอดวัน ก็โชคดีไป จากการที่ ได้จัดการเกี่ยวข้าว รีบแย่งข้าว <laughs> ก็เสร็จเรียบร้อย ก็เตรียมตัวที่จะ ไปฤดูกาล ต่อไปนะคะ ตอนนี้หลานชายก็ยังไม่ เขาไป ทำงานส่งของเขาอยู่เขายังไม่กลับ ถ้ากลับมาคงจะได้มาไถ นา หมักไอ้พริกหน้าดินลงไป เตรียมตัว ที่จะ ทำนาในช่วงฤดูกาลต่อไป ก็อย่างว่าแถบที่เราอยู่มันเป็นพื้นที่ บริเวณหางเขื่อน บริเวณหางเขื่อนนะคะ ก็สามารถที่จะ ทำได้ทำนา ได้ทั้งนาปังแล้วก็นาปี ก็สามารถทำได้ ของเราอยู่ติดกันกับเขต ไฟฟ้าพอดี นี่จุดนี้ ฝนตกเมื่อวานนี่น้ำก็กำลังมาแล้ว น้ำ ท้นขึ้นมา มาจากส่วนบนนะคะ มาจากพื้นที่ส่วนบน ก็ไหลลงมาเรื่อยๆ ให้ดูสภาพพื้นที่ ของเรา ส่วนที่เป็น ขอบสระ หญ้าก็เต็มเลย ฝนดี ฝนดีหญ้าก็เยอะ ก็เป็นไปตามนี้นะคะ สภาพของเรา ก็จะพาเพื่อนดูแค่นี้นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดวันพักผ่อน ก็ให้ ทุกท่านมีความสุขกับ วันหยุด สุดสัปดาห์ พบกันใหม่นะคะ ดิเจ มามามาละกลับบ้านแล้ว มา มา มาเร็ว มาเร็ว กลับเข้าบ้านเร็ว แน่ดิจิจัง ดิจิจังไม่ยอมกลับแล้ว ถ้าได้ลงมาก็ ดีใจดีใจ ดิจิจังชอบเลาะ มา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  มันจืนบ่ไปต่อดอกบ่ไปต่อ <laughs> ให้เขาเลาะไป โอเค ยี่แม่ขึ้นบ้านผู้เดียวเด้ ดิจิจัง คุณแม่จะขึ้นบ้านแล้ว ขึ้นบ้านแล้วค่ะ